ฉะนั้นเพื่อเกิดความชัดเจนเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณกันจอมพลังนะครับตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณกันครับ
สวัสดีครับผม
โอ้โหนะครับคือตอนนี้มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกบอกว่าวันนี้ไปแจ้งความเป็นคนสนิทของ10ตำรวจโทหญิงคนนี้แล้วก็เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นที่จังหวัดราชบุรีนะครับเอ๊ะมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ถูกต้องครับ คือคนนี้เนี่ยเรารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วแต่เราเนี่ยให้เขาเนี่ยค่อยๆหงายการ์ดออกมานะครับ
ครับ
ซึ่งคนนี้ ที่เราเนี่ยมาดำเนินการเพราะว่าคนนี้ก็คือคนที่ร่วมกันทำร้ายน้องนะครับนะร่วมกันทำร้ายน้องเช่นเดียวกัน
ครับ
นะวิธีการทำร้ายคือใช้เครื่องช็อตไฟฟ้านะครับช็อตที่หลังคอช็อตแบบแช่นะครับแช่จนไหม้ นะครับช็อตที่ขา นะครับช็อตที่ตัว นะฮะมีการเอาเก้าอี้นะครับฟาดน้องจนหักนะครับแล้วก็เอาไม้ ที่หักนะครับตีน้อง
ครับ
นะฮะทุกครั้งที่ไม่ถูกใจน้องผิดคำสั่งจะโดนตี5 ครั้งอย่างแรงนะครับ
ครับ
นะเคยเอาปืนตบน้องนะครับ จนล้มนะฮะแล้วก็เหยียบน้องแล้วก็หันปลายปืนไปที่หัวน้องนะครับนะคนนี้ผมดำเนินการเต็มที่ครับตอนนี้อยู่ที่สภ.ชะอำ
คนนี้เป็นอดีตตำรวจไหมครับ เป็นอดีตตำรวจไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับคนนี้เป็นน้องชายของนักการเมืองท้องถิ่นราชบุรีครับผมซึ่งวันนี้มีการออกมาพูดแล้ว
ครับ
ว่าเขามีการออกมาพูดแล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เพราะมีเหตุมีสาเหตุที่ต้องทำ
อืมครับผม
มีเหตุผลที่ต้องทำผมก็เลยฝากผ่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยนะครับนะฝากให้เขาเข้าใจใหม่ว่าไม่ว่าจะเหตุผลอะไรนะครับนะมนุษย์ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงไม้ลงมือกับอีกคนนะครับนะไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะลงมือนะครับ
ครับ ครับแล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรกับ10ตำรวจโทหญิงครับ
คนนี้เนี่ยเขาในที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นแฟนกัน
อ๋อเป็นแฟนเลยคนรักเลยครับ
ใช่ครับเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นแฟนกัน
อ้าวแล้วสวไปอยู่ไหนแล้วครับแบบนี้
นั่นน่ะสิครับ <laughs> ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ฮะเดี๋ยวนะคือตอนนี้สับสนในเรื่องความสัมพันธ์มากเลยว่ามันมีกี่คนกันแน่ก็คือ
ครับ ครับ
สวเนี่ยเขาเป็นคนรักกับ10ตำรวจโทหญิงคนนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ส่วนตัวผมไม่ทราบแต่เขาตามที่น้องเล่าเนี่ยเขาอ้างว่าเขาเป็นภรรยาของทางสวครับผม
อ๋อน้องทหารผู้เสียหายบอกว่าผู้หญิงคนนี้อ้างตลอดว่าเป็นเมียสว
ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
เป็นเมียสวแล้วเท่าที่คุณการตรวจสอบใช่ไหมครับ
แม่ผมไม่อยากไปยืนยันข้อเท็จจริงนะเอาตามที่น้องพูดแล้วกันครับผมแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านน่ะก็เห็นกันใน
เอาตามที่น้องพูด
สื่อโซเชียลมากมายแล้วล่ะครับ
อ๋อนี่เหรอที่คุณการบอกว่าพอรู้บางเรื่องก็เลยแอบสงสารท่านสวนะครับอย่างนี้เหรอ
นะ ครับใช่ครับ
เหรออ๋อสิบตำรวจโทหญิงก็มีผู้ชายคนนี้อีกคนหนึ่งมีสวด้วยและสวเคยรู้มาก่อนไหมครับ
ซึ่ง ผมไม่มั่นใจเลยครับว่าท่านรู้หรือเปล่านะครับนะแต่เรื่องนี้เนี่ย ก็มันมีคนพัวพันเยอะไปหมดนะครับมันมีคนพัวพันเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะไปหมดแม้กระทั่งทาง10ตำรวจที่อดีตตำรวจที่ออกจากราชการเนี่ยในวันที่เกิดเหตุน้องก็บอกผมว่า
ครับ
มีเพียงแค่10ตำรวจโทแล้วก็ทางอดีตตำรวจแล้วก็ตัวน้องเอง3คนที่อยู่ในห้อง
ครับ
นะครับมันก็มีตัวละครเยอะแยะไปหมด
อ๋อ 10มีตำรวจอีกคนหนึ่งออกไปแล้วที่ถ่ายคลิปถูกไหมครับที่เราเห็นคลิปล่าสุด
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วคนนั้นมาทำอะไรที่บ้านครับทำไมตำรวจอีกแล้ว
คนนั้นเนี่ยจากที่น้องเล่าให้ฟังนะครับคือไปเที่ยวกันที่หัวหิน นะครับแล้วก็
ครับ
วันนั้นเนี่ยมีการที่จะถ่ายคลิปเพื่อที่จะแบล็กเมย์น้องนะครับ นะเพื่อที่จะแบล็กเมย์น้องว่าจะเอาไปฟ้องตามคลิปนะตามคลิปบอกว่าจะเอาไปฟ้องนาย เอาไปฟ้องนายเขานายในที่ผมถามน้องก็คือหมายถึงท่านสว
ครับ
ก็มีการถ่ายคลิปแบล็กเมย์โดยให้ทางอดีตตำรวจคนนี้ถ่ายให้
ครับ
นะครับถ่ายให้
ตั้งแต่เกิดเรื่องสวท่านนั้นเคยพยายามที่จะติดต่อมาพูดคุยกับคุณกันบ้างไหมครับ
ซึ่ง ในตัวของผมก็ยังไม่ได้คุยจังๆกับท่านสักทีนะครับแต่ระหว่างทางเนี่ยหลายวันเนี่ยคนโทรหาผมเยอะมากทั้งขอทั้งขู่มาเต็มหมดนะครับเยอะไปหมด
ครับ
นะครับ อย่างวันแรกๆเนี่ยก็มีการประสานผ่านคนกลางมาแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นท่านหรือเปล่านะว่าอยากได้เท่าไหร่ เรียกมาเลย อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งผมก็ฝากกลับไปบอกว่าให้ตั้งคำถามใหม่นะฮะนะผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน
อ๋อครับ
นะครับนะผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะผมมองประโยชน์ของน้องนะครับเงินซื้อผมไม่ได้นะไปตั้งคำถามมาใหม่ถ้าอยากจะคุยให้มองถึงเรื่องของการเยียวยาน้องมากกว่านะครับ
ครับ ครับ
นะให้มองถึงเรื่องของการเยียวยาของน้องมากกว่า
แล้วเห็นบอกว่ามีสวอีกคนหนึ่งใช่ไหมครับที่ไม่เกี่ยวกับคดีนี้นะเขาติดต่อมาทำไมล่ะครับสวอีกคนหนึ่ง
นั่นน่ะสิฮะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะสำหรับผมนะท่านไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เมื่อคืนเนี่ยมีที่ปรึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ปรึกษาของท่านนะติดต่อมาที่ผมบอกว่าท่านรู้สึกว่าไม่สบายใจ นะครับไม่สบายใจที่ผมเนี่ยใช้คำว่าทหารรับใช้ นะเพราะว่าท่านอยากให้ผมเนี่ยใช้คำว่าทหารบริการ
ครับ
เพราะไม่ว่าจะ ทหารจะอยู่บ้านนายอยู่บ้านอะไรเนี่ยก็มีเกียรตินะเขาให้เกียรติทุกคนก็อยากให้ผมจะให้เกียรติคนอื่นบ้าง ผมก็เลยบอกว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ย สิ่งที่น้องถูกกระทำเนี่ยผมนี่เรียกซอฟต์สุดแล้วนะครับคำว่าทหารหญิงรับใช้จริงๆเนี่ย ผมต้องใช้คำว่าทาสแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าน้องถูกกระทำทั้งทารุณอยู่ในบ้านนะฮะถูกทั้งทุบตีถูกยึดทั้งเงินนะฮะ
ครับ
คือความเป็นคนของน้องเนี่ยถูกกระทำเนี่ยไม่เหมือนมนุษย์คนหนึ่งเลยอ่ะสัตว์เขาก็ยังไม่ทำกับน้องแบบยังไม่ทำแบบนี้เลย
ครับ
นะฮะผมก็เลยฝากบอกว่าท่านช่วยมองเรื่องของการเยียวยาดีกว่าครับอย่าไปมองเรื่องของคำพูดเลยฮะมันไม่มีประโยชน์
สังคมเรียกร้องอยากให้มีการเปิดเผยตัวตนของสวคนนั้นเนี่ยพอจะมีความเป็นไปได้ไหมครับคุณกัน
อื้อหือ
<laughs> เนี่ยนะ
คือส่วนตัวผมนะฮะ
ครับ
ถ้าผมไม่ติด เกรงใจทางผู้เสียหายเนี่ย ผมพูดแล้วฮะผมบอกเลยนะฮะผมก็อยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนนะครับ
ครับ
นะเข้ามารับผิดชอบดูแลเยียวยานะครับนะสำหรับผมไม่ใช่บอกว่า ปัดจบคำว่าเลิกกันแล้วนะครับ
อืม
นะเลิกกันแล้วจบกันแล้วแต่ ผมอยากจะฝากนิดนึงนะฮะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดกันแค่1 เดือน2 เดือนน้องถูกตีระยะเวลามาเป็นปีนะครับซึ่งตอนที่น้องถูกทุบตีอยู่เนี่ย
ครับ
ท่านยังอยู่หรือเปล่านะผมตั้งข้อสงสัยนะครับในช่วงในเวลาปีที่แล้วนะครับ
ครับ อ๋อคือตอนนี้พยายามจะบอกว่าเลิกกันแล้วอย่างนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้ว่าง่ายๆถูกไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าของคดีเพิ่มเติมและกันเพราะเห็นว่าไปแจ้งความไว้อีกหลายสภ.เลยนะครับคุณกันครับ
วันนี้มาที่สภ.ชะอำนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปต่อที่ทางสภ.หัวหินโอ้โหวันนี้ผมบอกว่าท่านต้องขอบคุณท่านผู้กำกับจริงๆนะฮะความคืบหน้าเร็วมากนะท่านดำเนินการหาหลักรวบรวมหลักฐานมาเยอะพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็ข้อหาที่ชะอำเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
รุนแรงไม่แพ้กันครับผมบอกเลย
ครับผม เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆขอขอบพระคุณคุณกันมากนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับเห็นไหมฮะ มันคือคุณกันพูดตรงๆนะว่า ถ้าไม่ติดเกรงใจผู้เสียหายให้เหตุผลแบบนี้ป่านนี้เปิดชื่อของสวคนดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีตัวละครลับพยายามติดต่อสอบถามมาบอกว่าจะเอาเท่าไหร่ เพื่อให้จบเรื่องนี้แต่ไม่แน่ใจว่าสวคนนั้นเนี่ยติดต่อมาจริงหรือไม่และสวคนนั้นก็พยายามจะชี้แจงกับคุณกันบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำร้ายเหล่านี้เพราะว่าเลิกกันแล้วแล้วคุณกันก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็มีคนรักอีกคนหนึ่งโอ้โหสรุปมันยังไงกันแน่เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกัน